อู้สายบุญสายบุญ นี่อะไรมิตรภาพแห่ง อะไร มิตรภาพเพื่อนร่วมทาง เคชิบัตไทยแลนด์ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม คลิปที่แล้วก็ซื้อปูนมาถวายนะครับก็ได้เห็นกันแล้วเนาะมาชมคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จะพาเดินดูนะครับว่า ทีมงานไหนมามั่งนะครับ นี่อันนี้เป็นทีมงานรถตู้ทึบ เมืองช้างทีม สายบุญครับสายบุญ อันนี้ก็จะเป็นช่างเอวลั่นทุ่งนะครับ รถพ่วงครับผม ตอนนี้กำลัง สวด เอ่อ ที่อะไร ถวายอ่าถวายนะครับอันนี้รถใหม่เลยรถดำใหม่เอี่ยมเลยครับ สายบุญนะครับ มีรถดำครับเอาหินเอาดินมาตัวนี้คันนี้ ล็อกกี้ เอาดินมาครับ หอจกเอกทรงผลอ๋อทีมงานนี้ นี่ เคยถ่ายอยู่ทีมงานนี้ เอกทรงพล นี่โอ้คันนี้ เจ้าหน้ายาว คันนี้ก็เคยถ่ายแล้วนะ เอกทรงพลครับ เขาจะวิ่งอยู่โซนนี้แหละทีมงานนี้โซน ละหานทรายครับ เอกทรงพลนี่ไงอันนี้รถเสีย อะไรนะเสียโป้หรือเปล่า น่าจะเสียโป้นะตัวนี้ สาวๆครับ สาวๆ สวัสดีครับสาวๆครับ
ไปเลี้ยงลูกค่ะ
ฮะ
จะไปเลี้ยงลูก
อ๋อมีลูกแล้วเหรอ อ๋อไหนครับ โอ้มีขวดนมมาพร้อมเอ้าไม่มีนมเหรอ โอ้รถหล่อรถหล่อเลย ทอเจริญทรัพย์ โอ้นี่ครับ รถหล่อรถหล่อ ประธานร่ำไรครับเสี่ยเอ็มครับนี่ คันนี้ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งมันนะครับ ร่ำไรมากันเยอะครับ รำไร รำไร โซโจโน โว้วดิ สายยุ่นสายยุ่น ร้อนจัดเลยครับ เอ๊ะคันนี้คุ้นๆครับเหมือนรถบออะไรแต่งเลยครับใช่ไหม น่าจะใช่นะครับนี่รถเสียบอย บออะไรแต่งครับ
โอ้คนมาทีหลังนะมามานั่นกล้อง
ครับ
มาไล่สด
ครับ อืมเอาปูนมา
ไปดูงัวก่อนมาได้ลืมงัว
โอ้ แต่งสวยดี อืม ก็ประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบสามสิบคันนะครับ นี่ อันนี้แถวที่สองนะครับ อู้รถไฟครับ นี่ ทีมงานคอก ทีมงานรถคอก ดินด่วน ร่ำไรเหมือนกัน โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ อุ้ยสวัสดีครับ
อุ้ย สวัสดีครับโอ้นึกว่าไม่มา
โอ้ยไม่มาได้ยังไง
<laughs> เพิ่งมาถึงนี่พี่
ครับ ครับเพิ่งมาถึงผมเอาปูนมา
โอ้ครับผมครับผม
ครับ พี่เอาอะไรมา
เอาดินทีมงานเขาเอาดินไปเอาเลยไปเอาดินกับเขาครับผม
เอาดินมาใช่ไหม อ๋อครับ อุ๊ฟตรงนี้มีแต่รอรอเลยครับเนี่ย อือ เอ็น พี อาร์ อู้โซนนี้นี่รถรอครับ นี่ดูตัวนี้ดิ สวยครับหน้าเลด แจ่มเลย โอ้ยร้อนมากเลยครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ โอ้หน้าลิงครับ อันนี้ K เค ที เจ็ดสองห้านะครับนี่ โอ้ รอจัด นี่ครับ อู้ผมว่ามันคลาสสิกดีนะรุ่นนี้ มีแต่คันรอๆครับ นี่ รถเสียแบงค์ครับ ฮึบ ว้า ไปดูหน้าตาหน่อยดิ เปิดประตู มาจากอารันครับเปิดประตูเปิดประตู หม้อใหญ่ ไม่ลงเลยเหรอ ไม่ลงจากรถเลยเหรอ เดี๋ยวจำไว้จำไว้ <laughs> เอฟอร์ดสายโหลดโหลดของแท้ครับ <laughs> จะไปได้ไหมเนี่ย จะขับออกได้ไหมเนี่ย เออ ดูครับ สิบห้ากระสอบ โอ้ติ๊กเกอร์เพียบเลยกันนี้ ดู รถพวกนี้รายได้ ดีไหม น่าจะได้นะเดือนละสามสี่หมื่นเนาะ อู้ดูครับแก้มเตี้ยด้วยอ่าไหน แฟลตซิ่ง โอ้ดู แต่งครับข้างใน นี่เดิมๆครับ โอ้ดู ตากล้อง นี่คันนี้รถใหม่ครับ อู่ภูสาครนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยยังไม่ได้วิ่งดินนะครับคันนี้ เมกา จงอางเขาดิ ใหม่เอี่ยม มีรถแห่ด้วยครับ นี่ครับ น้องเนทนะครับ เขาถวายตอนไหนนี่มงคล เหรอ อืม ใกล้แล้วเนาะ ฮะ อู้ร้อน อืม บรรยากาศครับ ครับ สวัสดีครับ ฮะ กินข้าว เคยกินแล้ว ข้าวเคยกินแล้ว <laughs> ตากล้องโซกราวเหรอ ฮะ นี่เอาปูนมา ครับ เอาปูนมาสิบกระสอบ ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย ฮะ มากับเด็ก <laughs> มาคุณนิน เขาถวายเสร็จตอนไหนนี่ บอก อืม ทำพิธีอยู่ โอเคเดี๋ยวเดินดูข้างนอกก่อนเด้อ เอ้ยอู่นี้อยู่ตรงไหนเนาะเนี่ย อืม โอ้นี่น้ำ น้ำฟรีครับ โอ้เอา เจอกันใหม่ครับพี่น้อง ผมขออนุญาตเอ่อไปชาร์จแบตก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม